ทุกเช้าผมชอบเริ่มด้วยอะไรที่พีคไว้ก่อน ขับออกจากบ้านก็รู้เลยว่าช่วงล่างใหม่โช้คอัพ SIPFLEX เนี่ยหนึบไม่โคลงโค้งก็มั่นใจ วันนี้รีบมากประชุมแต่เช้า แล้วก็ขับรถมา แต่ว่าพวงมาลัยไฟฟ้าเบามากเลี้ยวง่ายทำให้ขับเพลินแล้วก็มั่นใจได้เลย โอ้โห วันนี้ Activity ถือว่าตารางแน่นมาก ๆ ครับ ทั้งประชุมตรวจงานคุยกับลูกค้า หลังจากตรวจงานคุยงานเนี่ยก็ต้องอย่าลืมคุยกับภรรยาด้วย เพราะว่าเรากำลังจะไปตีกอล์ฟก็ต้องขออนุญาตกันหน่อย จะคุยโทรศัพท์หรือว่าจะหยิบของเนี่ยก็สบายมากเลยนะครับ เพราะประตูหลังเนี่ยมี Smart Tailgate เปิดปิดอัตโนมัติด้วย Step Sensor และด้านหลังเนี่ยก็กว้างมาก เก็บของได้เยอะ หมดกังวลเรื่องลืมของระหว่างวัน จะไปไหนก็พกของไปได้ทุกที่ แต่ตอนนี้ขอไปตีกอล์ฟก่อนเลยครับ จริง ๆ แล้วจะขับในเมืองหรือว่าขับที่ไหนเนี่ยผมก็ไม่ห่วงเลยนะครับ เพราะว่ามีระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ ADAS กล้องรอบคัน 360 องศาชัดมาก จะเข้าซอยแคบหรือว่าจุดไหนก็ง่าย ใส่ใจเรื่องดีไซน์บ้านแล้ว ดีไซน์เรื่องรถก็ต้องใส่ใจ ดีไซน์ RS นะครับพีคเข้าไปอีก สปอร์ต หรู เท่แบบสุขุม ให้ความรู้สึกเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็ยังมีความคล่องตัว ดูภูมิฐาน เส้นสายที่มั่นคง สะท้อนคนขับที่มั่นใจ ภายในตัวรถก็ออกแบบมาได้เรียบหรู space กว้าง พับเบาะเพิ่มพื้นที่ได้ จะใช้เก็บของไปทำงานหรือว่าไปกับครอบครัวเนี่ยก็หมดห่วงครับ MU-X ตอบโจทย์ทุกลุคทุกไลฟ์สไตล์จริง ๆ วันนี้ทั้งวันมันพีคมาก แต่ชีวิตทุกวันมันก็พีคอยู่แล้ว ผมก็เลยเลือก MU-X The Next Peak ครับ